ประชาชนนะครับคงต้องจับตาการเมืองกันแบบยาวๆนะครับต้องจับตาเรื่องของการเมืองกันแบบยาวๆเลยนะครับถ้าแบบนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับตามที่เราทราบอยู่เนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยก็ได้ประกาศจับมือกับพรรคภูมิใจไทยเรียบร้อยแล้วครับมีคะแนนเสียงทั้งหมด312เสียงแล้วก็มีประเด็นที่ร้อนแรงออกมาในโลกโซเชียลเลยก็นั่นก็คือคำพูดของคุณหมอชลน่านนะครับซึ่งคุณหมอชลน่านเองออกมาพูดนะครับเพราะมีนักข่าวถามถึงประเด็นที่ว่านะครับตอนที่หาเสียงเลือกตั้งนะครับได้มีแคมเปญอยู่ช่วงหนึ่งนะครับเป็นการที่บอกว่า ไล่หนูตีงูเห่านะครับไล่หนูตีงูเห่าเนี่ยนะครับตอนนั้นก็คือว่าความหมายก็คือไล่หนูพรรคภูมิใจไทยเนี่ยแหละก็ตีงูเห่าก็คืองูเห่าที่ออกจากพรรคเพื่อไทยไปนะครับเป็นการไล่หนูตีงูเห่าเนี่ยนะครับที่ผ่านมาจะอธิบายกับประชาชนว่ายังไงซึ่งแน่นอนครับคุณหมอชลน่านเองก็ได้มีการอธิบายออกมาให้กับประชาชนได้รับทราบว่าการที่บอกว่าไล่หนูตีงูเห่านั้นนะมันเป็นคำวิพากษ์วิจารณ์หรือมันเป็นภาพนะครับที่ออกมาตอนหาเสียงเลือกตั้งเพียงเพื่อต้องการให้ได้คะแนนเสียง ของการเลือกตั้งเท่านั้นเองเพื่อให้ได้คะแนนเสียงจากประชาชนเพราะว่านะครับการที่ออกมานะครับเป็นภาพนั้นนะที่ออกมาเพื่อว่าเป็นนโยบายหรือเป็นแนวทางหรือว่าที่จะเป็นออกไปเนี่ยครับเป็นการสื่อสารนะครับเพียงเพื่อต้องการให้ประชาชนนะครับมาลงคะแนนเสียงให้กับตัวเองมาลงคะแนนเสียงให้กับพรรคตัวเองมาลงคะแนนเสียงให้กับสสของพรรคตัวเองเท่านั้นนะครับเป็นภาพนี้เท่านั้นไม่ได้โกรธเคืองกับใครไม่ได้อะไรกับใครก็ไม่ได้ไอ้นี่กับใครเลยแค่พูดนะครับเพื่อเป็นการ นะเอาง่ายๆพูดเพื่อล่อหลอกนะครับให้ประชาชนเนี่ยนะครับหลงเชื่อนะครับว่าตัวเองนะครับจะทำอย่างนั้นเพื่อให้นะครับประชาชนเนี่ยมาลงคะแนนเสียงให้กับคนของพรรคตัวเองและก็คนของพรรคตัวเองประมาณนั้นในคำพูดที่ออกมาซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าก็ทำให้ประชาชนเนี่ยบอกโอ้โหเรียกว่าติดแฮชแท็กกันเรื่องนี้แบบโอ้โหถล่มทลายเลยว่าความร้อนแรงของเรื่องนี้เพราะว่าทุกคนก็คงมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมถึงพูดแบบนี้นะครับทำไมถึงพูดแบบนี้แต่ที่แน่ๆนะครับก็อย่างที่บอกว่า มันเป็นคำพูดของเขาอะครับก็คือมันมีภาพออกมาแล้วก็มีออกมาเนี่ยคุณหมอชลน่านเนี่ยเขาบอกลั่นเลยนะครับว่าคุณหมอชลน่านพูดแบบนี้เลยครับว่า คุณหมอชลน่านเนี่ยบอกว่าลั่นนะครับไล่หนูตีงูเห่านะแค่รณรงค์หาเสียงคือแค่การรณรงค์หาเสียงนะครับเมื่อถามว่าช่วงของการเลือกตั้งเนี่ยพรรคเพื่อไทยออกแคมเปญไล่หนูตีงูเห่าแต่วันนี้เพื่อไทยมาจับมือกับภูมิใจไทยจะอธิบายกับประชาชนยังไงนะครับนายแพทย์ชลน่านนะครับศรีแก้วก็ตอบว่าเนี่ยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยตอบว่างี้ครับ การรณรงค์หาเสียงของพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยอ่ะบางครั้งก็มีการกระทบกระทั่งกันเช่นการรณรงค์นะครับไล่หนูตีงูเห่าเนี่ยเป็นภาพการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงของการเลือกตั้ง มติทางการเมืองเราไปขอคะแนนสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนเราไม่เคยประกาศว่าเราเป็นศัตรูกับใครเราเป็นแค่คู่แข่งกันจริงนะครับเทคนิคในการหาเสียงต่างฝ่ายต่างก็มีนะครับเพื่อไทยไม่เคยนะครับคิดเป็นศัตรูกับใครก็แน่นอนครับว่าเท่ากับวันนี้นะครับการภาพนะครับในการรณรงค์หาเสียงนะครับภาพการรณรงค์หาเสียงเนี่ยเป็นแค่การรณรงค์เพื่อเพียงแค่ต้องการให้ประชาชนนะครับมาลงคะแนนเสียงให้ตัวเองนะครับเพื่อต้องการคะแนนเสียงนะครับเอาง่ายๆครับว่าภาพที่รณรงค์ทั้งหมดนะครับมันไม่ได้เป็นความจริงครับมันไม่ได้เป็นแค่การรณรงค์เพื่อให้ประชาชนหลงเชื่อเข้ามาเลือกนะครับลงคะแนนให้กับสสของตัวเองให้มาลงคะแนนให้กับพรรคของตัวเองเท่านั้นซึ่งแน่นอนครับว่าพอเรื่องนี้ออกมาก็ทำให้กระแสร้อนแรงซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็คงจะต้องจับตากันดูต่อไปว่า จะเกิดอะไรขึ้นอีกและจะมีอะไรออกมาอีกขนาดแค่นี้นะครับจากพฤติกรรมพฤติการอะไรออกมาโอ้โหตอนนี้เราได้เห็นนะครับธาตุแท้ของนักการเมืองหลายๆคนธาตุแท้ของพรรคการเมืองหลายๆคนที่ออกมาณตอนนี้แล้วนะครับอย่างที่ผมบอกว่าสำหรับผมนะครับมีความรู้สึกว่ายังไงก็แล้วแต่พรรคเพื่อไทยนะครับถ้าไปจับมือกับขั้วอำนาจเดิมแม้กระทั่งว่าจับมือกับพรรคภูมิใจไทยเรื่องของกัญชาเสรีเดี๋ยวค่อยดูนะครับว่ากัญชาทั้งหมดนะโอ้โหออกมาต้องอย่างนี้นะครับบอกได้เลยครับว่าไม่รู้ว่าจะพูดยังไงต่อเลยนะครับไม่รู้จะพูดยังไงต่อเลยก็คงจะต้องรอดูกันเองแล้วก็เมื่อโควิดที่ผ่านมานะครับ อนุทินเนี่ยนะครับก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขถูกต้องไหมกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาทุกคนก็แย่มากพอดูแล้วแล้ววันนี้จะกลับเข้ามาอยู่ในกระทรวงเดิมอีกหรือเปล่านะครับประเทศก็คือ ประชาชนเนี่ยจะกลับวนกลับที่เดิมอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมารอติดตามกันและที่สำคัญนะครับว่าวันนี้ เพื่อไทยบอกว่าจะไปแก้นะครับรัฐธรรมนูญถึงสสรซึ่งผมก็เคยย้ำแล้วว่าวันนี้นะครับสวทั้งหมดเนี่ยนะครับแต่งตั้งโดยเผด็จการรัฐประหารเป็นคนแต่งตั้งขึ้นมาแล้วแต่งตั้งขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์อะไรครับเพื่อจุดประสงค์ขัดขวางระบอบประชาธิปไตยของประชาชนที่ผ่านการเลือกตั้งนะครับเพราะอะไรครับเพราะวันนี้นะครับ เผด็จการรัฐประหาร ตั้งสวขึ้นมานะครับโดยนะครับร่างรัฐธรรมนูญกำหนดให้สวสามารถเลือกนายกได้เพื่ออะไรครับเพื่อพอการเลือกตั้งปุ๊บ ถ้าเกิดการเลือกตั้งออกมาเป็นผลบวกกับทางฝ่ายตัวเองเป็นผลบวกกับเผด็จการรัฐประหารก็จะยกมือสนับสนุนให้และบอกว่าเป็นประชาธิปไตยนะครับเอาไว้ยกมือสนับสนุนให้เพราะมีคนเลือกแต่ถ้าไม่ได้เป็นผลบวกเหมือนตอนนี้นะครับก็คือฝ่ายประชาธิปไตยเลือกมานะครับประชาชนเลือกมาต้องให้การเปลี่ยนแปลงเขาก็จะไม่ยกมือสนับสนุนให้เป็นรัฐบาลไม่ยกมือสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อขัดขวางระบอบประชาธิปไตยเอาไว้แล้วถามว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยไปจับมือกับเขาไปจับมือกับขั้วอำนาจเผด็จการรัฐประหารไปจับมือกับคนที่เคยสนับสนุนกับเผด็จการรัฐประหารมาแล้วไปจับมือกับคนที่นะครับสนับสนุนหัวหน้าเผด็จการรัฐประหาร นะครับเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วถามว่าเขาจะยอมแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนเหรอครับเพราะว่าเขาอยู่ได้เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้รัฐธรรมนูญฉบับนี้สร้างขึ้นมานะครับร่างขึ้นมาเพื่อ สืบทอดอำนาจรัฐประหารแต่ถ้าคุณไปแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ทำให้เขาไม่สามารถมีอำนาจได้ คิดเหรือว่าเขาจะยอมคิดเหรือว่ามันจะทำได้ซึ่งผมบอกเลยครับว่าเป็นไปไม่ได้ครับเพราะแค่จุดเริ่มต้นของพรรคเพื่อไทยก็ยอมทำตามที่สวต้องการแล้ววันนี้สวต้องการที่จะไม่ให้พรรคเพื่อไทยครับจับมือกับก้าวไกลแล้วจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็ยอมทำตามพรรคเพื่อไทยยอมทำตามคำสั่งสวซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าสวได้รับการแต่งตั้งมาจากเผด็จการรัฐประหารเพื่อไทยทำตามสวก็เท่ากับทำตามเผด็จการรัฐประหาร นะครับตอนนี้เพื่อไทยกำลังก้มหัวให้กับเผด็จการรัฐประหารกำลังอยู่ใต้อุ้งตีนรัฐประหารกำลังนะครับให้นะครับเผด็จการรัฐประหารสนจมูกนะครับสนสะพายตัวเองแล้วเดินจูงไปทางไหนก็ได้ไปในแนวทางไหนก็ได้นี่คือสิ่งที่เพื่อไทย กำลังทำและประชาชนจะมีความมั่นใจยังไงครับเพราะว่าสิ่งที่ประชาชนต้องการก็คือความมั่นใจให้เพื่อไทยเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลเป็นประชาธิปไตยให้มาต่อสู้กับเผด็จการ ให้ต่อสู้กับเผด็จการรัฐประหารแต่วันนี้นะครับเพื่อไทยกำลังก้มหัวให้กับเผด็จการรัฐประหาร กำลังนะครับทำตามที่เผด็จการรัฐประหารต้องการ เพียงเพื่ออยากได้เป็นรัฐบาลเพียงเพื่ออยากได้เป็นนายกรัฐมนตรียอมทำทุกอย่างยอมรับใช้เผด็จการรัฐประหาร แบบนี้แหละครับประชาชนจะได้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนแบบนี้แหละครับประชาชนจะได้มีประชาธิปไตยเป็นของตัวเองผมบอกเลยครับว่าเป็นไปไม่ได้และเป็นไปได้ยากซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็มีคนออกมาก็ต้องเป็นพรรคก้าวไกลแล้วครับตอนนี้ ครับวิโรจน์นะครับยืนยันก้าวไกลไม่ร่วมมือนะครับไม่ร่วมนะครับสืบทอดอำนาจเชื่อนะครับศาลตั้งต้น212เสียงเป็นรัฐบาลไม่ง่ายแกนนำพรรคเพื่อไทยนะครับและภูมิใจไทยแถลงจัดตั้งรัฐบาลโดยมีคะแนนเสียงที่เป็นศาลตั้งต้นเนี่ย212เสียงและเตรียมเจรจากับพรรคอื่นร่วมจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพรรคก้าวไกลทั้งที่ได้คะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่งซึ่งวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลยืนยันว่า ไม่วิตกกับท่าทีของทั้งสองพรรคและให้จับตาดูต่อจากนี้จะมีอีกหลายด่านวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลเปิดเผยกับทีมข่าวเจาะประเด็นไทยรัฐออนไลน์ว่าหลังจากแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลโดยมีพรรคภูมิใจไทยรวมกันนะครับ212เสียงและเตรียมพูดคุยกับพรรคอื่นเพื่อร่วมจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพรรคก้าวไกลส่วนตัวยังคงมองว่านะครับทางพรรคก้าวไกลไม่จำเป็นจะต้องแสดงท่าทีอะไรเลยไม่จำเป็นต้องแสดงท่าทีอะไรครับ หากก้าวไกลถูกผลักไปเป็นฝ่ายค้านตามระบบรัฐสภาก็เป็นสิ่งที่จำเป็นซึ่งนะครับในการโหวตนายกรัฐมนตรีที่มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยในการโหวตครั้งถัดไปพรรคก้าวไกลยึดมั่นมาเสมอว่าต้องยึดมั่นต่อความรู้สึกของประชาชนดังนั้นจะโหวตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยทางพรรคก้าวไกลจะต้องดูความรู้สึกของประชาชนสะท้อนจากประชาชนเป็นหลัก ณวันนี้ต้องยอมรับว่าถ้ามองไปที่หัวใจของประชาชนจะเห็นประชาชนนะครับก็ร้องไห้นะครับจากข้างในดังนั้นการตัดสินใจว่าจะโหวตให้หรือไม่ต้องรักษาน้ำจิตน้ำใจของประชาชนการแถลงของพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยการที่ประชาชนจะรับฟังหรือไม่ก็เป็นสิทธิของประชาชนเพราะประชาชนมีสิทธิ์และเชื่อนะครับมีสิทธิ์ที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อรับได้หรือรับไม่ได้ สิ่งนี้เราไม่สามารถแทรกแซงความรู้สึกของประชาชนได้แต่ความรู้สึกของประชาชนมีความหมายอย่างมากสำหรับพรรคก้าวไกล ถ้ามองในความเป็นจริงการนำพรรคสองลุงเข้ามาจัดตั้งรัฐบาลแบบเสียงปิ่มน้ำขนาดขาด เสียงปิ่มน้ำนะครับขนาด260เสียงในความเป็นจริงแทบบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้เลยเพราะต้องมีสสจำนวนหนึ่งไปเป็นรัฐมนตรีดังนั้นการให้รัฐมนตรีที่เป็นสสนะครับด้วยวิ่งรอบนะครับทำงานในทำเนียบและ งานในสภาเพื่อพิจารณาผ่านงบประมาณและกฎหมายสำคัญทางทฤษฎีทำได้แต่ในทางปฏิบัติไม่มีทางทำได้ ดังนั้นจึงเชื่อว่าถ้ามีการเข้ามาร่วมนะครับของพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐที่รวมกันแล้ว76เสียงนะครับต้องจับตาดูว่าจะเข้ามาร่วมรัฐบาลเมื่อไหร่และ เมื่อไหร่และเมื่อใดนะครับจึงเป็นที่จับตาของประชาชน เมื่อถามถึงอนาคตนะครับมีความเป็นไปได้หรือไม่หากมีสสของพรรคก้าวไกลไปร่วมกับพรรคเพื่อไทยโดยมีภูมิใจไทยร่วมจัดตั้งรัฐบาลนายวิโรจน์ยืนยันว่าก้าวไกลชัดเจนมาตลอดว่ามีลุงไม่มีเราสำหรับพรรคการเมืองอื่นๆเราจะไปเข้าร่วมก็อยู่กับเงื่อนไขและข้อเสนอนะครับในการร่วมรัฐบาลซึ่งชัดเจนว่าถ้ามีรวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐจะไม่เข้าร่วมเพราะสองพรรคนี้เป็นนกลไกสำคัญในการสืบทอดอำนาจของคณะที่ก่อการรัฐประหาร ถ้ายิ่งมีพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐอยู่ในสมการจัดตั้งรัฐบาลจะทำให้ขบวนการทุนผูกขาดรวมถึงเครือข่ายอุปถัมภ์ต่างๆที่กินรวบสัมปทานทรัพยากรในประเทศไม่คลี่คลายลงรวมถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นฉบับของประชาชนก็เป็นไปได้แค่ความฝัน สถานการณ์การเมืองต่อจากนี้ยังมีความชุลมุนอีกมากนะครับเพราะผลพวงของรัฐธรรมนูญปี 60ที่มีความช่อฉนในตัวมันฉะนั้นนักการเมืองและสสถ้าไม่มีอุดมการณ์ที่มั่นคงจะวอกแวกกลับกอกไปตามช่องตามทางที่รัฐธรรมนูญวางหลุมพรางเอาไว้นะครับประชาชนจึงต้องติดตามสถานการณ์ต่อจากนี้อย่างตาไม่กระพริบแต่อย่างไรก็ตามไม่ต้องกังวลสำหรับก้าวไกลจุดยืนที่ให้ไว้กับประชาชนยังเหมือนเดิมอุดมการณ์ประชาธิปไตยยังมั่นคงและทั้งมวลที่เกิดขึ้นจะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของการเมืองเพราะกาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม ครับ แน่นอนครับว่ากาก้าวไกลนะครับประเทศไทยไม่เหมือนเดิมจริงๆณวันนี้ต้องบอกเลยนะครับแค่เริ่มต้นแค่นั้นตอนนี้ก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับได้ปรากฏอะไรสิ่งที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับก็ทำให้เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่างเลยครับของชุดนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าก็คงจะต้องรอดูนะครับว่าหลังจากนี้แล้วนะครับจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าเพราะว่าถ้าจากดูแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับคงไม่ได้หยุดแค่นี้แน่และต้องมาบอกได้เลยครับว่ามันคงจะเป็นไปไม่ได้นะครับมันคงจะเป็นไปไม่ได้ว่าเอ๊ะถ้าไม่มีสองลุงนะครับพรรคสองลุงเข้ามาเนี่ยหรือเขาจะบอกว่าเอ้ยก็พรรคสองลุงไม่มีลุงแล้วไงนะครับ วันนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่ได้อยู่ในพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วเนี่ยนะครับรวมไทยสร้างชาติแล้วก็ไม่มีลุงแล้วไงก็สามารถร่วมพรรคได้แต่อย่าลืมนะครับว่าคำว่าไม่มีลุงของประชาชนก็คือต้องไปมีพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะพรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคพลังประชารัฐคือพรรคที่ได้รับการแต่งตั้งมาจากเผด็จการรัฐประหารเป็นคนแต่งตั้งและเป็นคนสืบทอดอำนาจมาอย่างที่ผมเคยย้ำและเคยพูดเสมอว่าวันนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหัวหน้าคณะรัฐประหารไม่สามารถทำคนเดียวได้ต้องมีพวกพ้องต้องมี ลูกน้องต้องมีคณะเพราะฉะนั้นวันนี้ลุงนะครับก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยนะครับวางมือแต่คณะพวกพ้องนะครับลูกน้องทั้งหมดล่ะครับที่ยังอยู่ในโครงสร้างล่ะครับนั่นคือโครงสร้างของเผด็จการรัฐประหารนะครับนะครับลุ้นโฉมหน้ารัฐบาลผสมนะครับทุกฝ่ายสลายขั้วผ่าทางตันของประเทศรัฐบาลชุดพิเศษจริงๆเผยโฉมหน้ารัฐบาลใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังที่ประชุมร่วมรัฐสภาพิจารณาโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่30ตามที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกกับทีมข่าวการเมือง เมื่อถูกตั้งคำถามถึงรัฐบาลพิเศษที่จะใกล้คลอดนะครับโดยก่อนหน้านะครับที่จะถึงนี้ขอย้อนไปดูความสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลก่อนนะครับก่อนฉีก MOU ถือเป็นมิตรนะครับทางการเมืองมีวิธีคิดเกี่ยวกับการแก้ปัญหาประเทศใกล้เคียงกันเพื่อไทยเคยได้สสเกือบ230 คนจึงตัดสินใจเลือกคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่เป็นพรรคอันดับ3ให้เป็นนายกรัฐมนตรีแทนเพื่อไทยมาแล้ว คราวนั้นระดับแกนนำขอหรืออยากเป็นประธานคณะกรรมาธิการนะครับสามัญชุดไหนก็ยินดีสนับสนุนโดยไม่คิดยึดนะครับถือประโยชน์ของเพื่อไทยอะไรที่ทำให้เขานะครับที่เป็นคนรุ่นใหม่เติบโตแข็งแรงล้วนยินดีสนับสนุนคราวนี้ดูผลการเลือกตั้งเพื่อไทยได้อันดับ2ก็ ยอมรับให้กับก้าวไกลที่เป็นอันดับ1นะครับตั้งรัฐบาลก่อนตามธรรมเนียมปฏิบัติเปิดให้พรรคอันดับ1จัดตั้งรัฐบาลพรรคอันดับ2จะไม่ยุ่งถ้าจัดไม่ได้พรรคเพื่อไทยมีสิทธิ์จัดต่อรูปแบบนี้นะครับจะไม่ยุ่งมาถึงขณะนี้ ทั้งหมดทั้งมวลที่พรรคเพื่อไทยตัดสินใจเข้าร่วมกับก้าวไกลตั้งแต่ต้นนะครับหวังร่วมมือกันและได้รัฐบาลที่เข้มแข็งแต่สิ่งที่พลาดคิดไม่รอบคอบโดยลืมไปว่าเราอยู่ภายใต้กฎกติกาชำรุดไม่สามารถฝ่าด่านนะครับสวอีก 6-70 เสียงได้ ก้าวไกลเพื่อไทยมองก้าวไกลเป็นมิตรมาตลอดไม่ใช่มาบอกว่าหักหลังนะครับเป็นคำพูดที่รุนแรงเกินไปทำลายความสัมพันธ์เชิงมิตรทำให้มิตรไปยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามตัวเองบางคนก็ออกมาพูดชนิดก้าวล้ำนะครับ หลังจากทำงานกันมาเรื่อยๆเริ่มเห็นความแตกต่างในทางความคิดก้าวไกลมองในเชิงอุดมคติ เพื่อไทยมองในเชิงปฏิบัติจริงทุกอย่างที่ก้าวไกลได้รับนะครับขณะ เพื่อไทยมองในเชิงปฏิบัติจริงทุกอย่างที่ก้าวไกลได้รับขณะนี้เป็นสิ่งที่เพื่อไทยนะครับเผชิญมาแล้วทั้งถูกยุบพรรคมาหลายรอบบุคคลระดับบริหารถูกตัดสิทธิ์สิ่งที่ต้องตระหนักและต้องเรียนรู้นะครับตรงนี้จนถึงปัจจุบันคือเราอยู่ในประเทศที่มีเงื่อนไขข้อจำกัดเยอะ ฉะนั้นทำอะไรนะครับเพื่อไทยคำนึงถึงระยะยาววางบทบาทพรรคเดินไปข้างหน้าอย่างแข็งแรงตอบสนองปัญหาประชาชนสะสมกำลังทำให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในสังคมต้องใช้ระยะเวลาไม่รีบร้อนอาจขัดใจหนุ่มสาวที่อยากรู้อยากเห็นอะไรเร็วๆขณะเดียวกันก็ต้องอยู่ในภาวะที่เป็นจริงทั้งสังคมความขัดแย้งเกือบ 20 ปีตั้งแต่ 49 คุณทักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในใจของประชาชนได้รับคัดเลือกมาถึง 377 ที่นั่งไม่มีพรรคไหนทำสถิติได้ขนาดนี้ก็ถูกยุบพรรคสังคมขัดแย้งบานปลายมาจนถึงทุกวันนี้และอยู่ภายใต้อำนาจรัฐประหารต่อเนื่องมา 9 ปีเศรษฐกิจ ดำดิ่งซบเซา เพื่อไทยจึงไม่เห็นด้วยที่จะขอให้อยู่ไปเรื่อยๆอีก 10 เดือนนะครับเพราะเชื่อมั่นนะครับ หายไปเศรษฐกิจก็ยิ่งซับซ้อนและเราอยู่ท่ามกลางสังคมที่มีความขัดแย้งยาวนานความขัดแย้งนี้จะดำรงอยู่นะครับเพื่อไทยมีส่วนหนึ่งในความขัดแย้งได้โอกาสได้รับการยอมรับก็สามารถคลี่คลายทางวิกฤตถือเป็นโอกาสแก้ พรรคอันดับ2ควรจะมีสิทธิ์ที่จะทำไปร่วมไปยกมือเป็นการพิสูจน์ความจริงให้ประชาชนเห็นว่าเพื่อไทยซื่อสัตย์ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่ตัวเองเชื่อและมีความพยายามสนับสนุนก้าวไกลนะครับที่มีโอกาสอย่างสุดกำลัง นายภูมิธรรมยังบอกถึงรายละเอียดบางส่วนบางตอนในเงื่อนไขที่นะครับก้าวไกลไม่ยอมถอยการประสานกับสวรวมถึงแสดงความไม่สบายใจต่อน้องๆในก้าวไกลบางคนก็ไปพูดทำนองเป็นภาพลบต่อเพื่อไทยจนถึงการตัดสินใจยกเลิก MOU ต่างคนต่างมีอิสระด้วยการเคารพกัน ที่เพื่อไทยเน้นทำงานการเมืองใหม่ในการประชุม8พรรคการเมืองมีข้อสรุป3แนวทางนะครับทั้งสร้างความโปร่งใสให้กับก้าวไกลพูดว่าไม่เป็นไรถ้าทั้งหมดไปไม่ได้และเราและมาถึงเพื่อไทยก็จะทำไม่ใช่อยู่ๆก็มาเริ่มต้นไม่เอาพรรคอันดับแรก เป็นที่มาของการเปิดเชิญพรรคภูมิใจไทยนะครับ71เสียงเข้ามาร่วมนะครับก็ผ่านไม่ต้องพึ่งสวและทุกพรรคที่คุยกันติดปม112บางพรรคมองไปถึงนะครับ วัตรปฏิบัติทางการเมืองน้ำหนักแรงที่สุดเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติยังไงก็ไม่ร่วมได้นะครับเห็นต่างกันมากประสานพรรคการเมืองคู่ขัดหนานนะครับประสานสวนะครับสสทุกพรรคการเมืองพูดคุยกันหมดถือว่าทุกพรรคเป็นตัวแทนของประชาชนอันนี้จบซึ่งมีความเห็นทางการเมืองที่แตกต่างหลายอย่างที่ทำมาทั้งหมดนะครับมาบอกว่าเพื่อไทยหักหลังตบัดสัตว์นะครับยืนฝั่งตรงข้ามกับมิตรขอเรียนถามประชาชนว่าสถานการณ์แบบนี้ถ้าเป็นเพื่อไทยจะทำยังไงเห็นวิกฤตประเทศขนาดนี้นะครับเห็นความขัดแย้งที่เราอยากสลายไปด้วยกันให้ก้าวข้ามผ่านไปสู่ความสงบสุขแล้วมาร่วมมือกันแต่ละฝ่ายเป็นแบบนี้เพื่อไทยควรทำอย่างไร สิ่งที่พูดกับก้าวไกลไม่ได้ตัดรอนนะครับแบบแยกฝ่ายเพื่อไทยไปเรียนกับ3แกนนำก้าวไกลนะครับถึงการทำหน้าที่ฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านไม่ควรเหมือนในอดีตเริ่มต้นนะครับสร้างศักราชมิติใหม่ทางการเมืองแบบใหม่ไม่จำเป็นจะต้องเห็นค้านทุกเรื่องเอาวาระประเทศเอาวาระประชาชนเป็นหลัก เช่นรัฐธรรมนูญเป็นทางออกแก้ปัญหาวิกฤตทางการเมืองปัจจุบันเราเสนอวาระแรกให้ทำประชามติก้าวไกลสนับสนุนที่จะช่วยกันแก้ได้นะครับเราจะไม่ใช่เป็นรัฐบาลที่ขวางผลงานของฝ่ายค้านทุกอย่างที่ดีต่อประชาชนทำได้หมดนะครับยกเว้นเรื่องเดียว112ที่เกี่ยวกับสถาบันหลักของชาติเสนอมาอย่างไรก็ไม่ผ่านจุดยืนของเพื่อไทยจะถูกผิดรู้สึกชอบไม่ชอบวิจารณ์กันไปแต่พรรคเพื่อไทยมีจุดยืนอย่างนี้เชื่อมั่นแบบนี้จะทำแบบนี้วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตจนถึงปัจจุบันเป็นความคิดเห็นที่แตกต่างในแนวทางในการแก้ปัญหาของประเทศเพื่อไทยพูดได้ว่าเป็นพรรคยืนหนึ่งนะครับอยู่กับการเมืองที่ความเป็นจริงการยอมรับสภาพของความเป็นจริงไม่ใช่การยอมจำนนแต่เป็นการหาทางออกจากความเป็นจริงที่เกิดขึ้นถึงสามารถแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้ง่ายกว่าฉะนั้นภารกิจเพื่อไทย ต้องพยายามจัดตั้งรัฐบาลให้ได้เสนอคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีมีความน่าเชื่อถือแบกรับภารกิจที่ยุ่งยากให้ผ่านไปได้ โดยยึดภารกิจของประเทศนะครับภารกิจของประชาชนหาทางคืนดีสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นแม้การจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้จะยากลำบากกว่าทุกครั้งแต่สิ่งที่เพื่อไทยคิดเป็นขบวนการทัศใหม่นะครับคิดนอกกรอบนะครับสิ่งเคยทำในเรื่องที่เหลือเชื่อให้สำเร็จมามากแล้วท่านมีความเชื่อมั่นเพื่อไทยหรือไม่นะครับที่จะผ่าวิกฤตนี้ไปได้แก้ปัญหาประเทศถ้าไว้วางใจท่านเลือกเรานะครับการเลือกครั้งนี้ไม่ใช่เลือกเพื่อจะมาเป็นรัฐบาลร่วมกันแต่เป็นการเลือกจากฝ่ายค้านก็ดีฝ่ายรัฐบาลเฉดสีต่างๆก็ดีถ้าเห็นพ้องกันว่าเป็นทางออกของประเทศเลือกได้ทั้งหมด ผมพูดกับก้าวไกลก็ด้วยความสุภาพว่าการเมืองมิติใหม่ถ้าเห็นว่าสิ่งที่เพื่อไทยทำเป็นประโยชน์โดยยึดวาระของประเทศวาระของประชาชนเห็นด้วยก็ยกมือให้เราได้ พูดกระทั่งนะครับพรรคร่วมรัฐบาล188เสียงหรือพรรคอื่นๆใน8พรรคใครยินดียกมือให้ยกเลยนะครับเสียงสะท้อนการตัดสินใจเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งนี้มีเพื่อไทยเป็นแกนนำนะครับเป็นความเห็นพ้องนะครับของทุกๆฝ่ายวันนี้เรารออยู่อย่างเดียวคือพร้อมประกาศความร่วมมือและการตัดสินใจร่วมมือกันเป็นรัฐบาลของเราไม่ต้องการแบบเดิมๆจับมือ7พรรคแล้วจบนะครับเพื่อได้รัฐบาลสมานฉันท์และทุกๆฝ่ายการที่ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจบแค่นี้จริงหรือไม่เราจะมีเกิน150ถึง260เสียงมี8พรรคหรือ9พรรคหรือ10พรรค หรือมีมากกว่านั้นนะครับจำนวนอาจเพิ่มขึ้น280ถึง300เสียงก็ยังได้อีก หลายพรรคถ้าเปิดเผยนะครับไปจะบอกว่าเป็นไปได้เหรอนะครับขอบอกว่าเป็นไปได้แต่ไม่มีพันธะไม่ได้มีการต่อรองอะไรทั้งสิ้นโดยบอกว่ายินดีที่จะโหวตสนับสนุนภายใต้หลักวาระประเทศวาระของประชาชนเพื่อให้รัฐบาลมีเสถียรภาพเกิดความมั่นใจสำหรับการแก้ปัญหาของประเทศในอนาคต คำถามนะครับถ้าบอกว่านะครับทุกพรรคเนี่ยสนับสนุนนะครับเพราะภายใต้วาระของประเทศและวาระของประชาชนแล้วทำไมถึงไม่สนับสนุนให้พรรคก้าวไกลที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนที่มาจากมติของประชาชนเป็นรัฐบาลล่ะครับหลักการง่ายๆแค่นี้ครับวันนี้คุณไม่ต้องมาพูดให้ตัวเองคุณดูดีเลยครับเพื่อไทยต้องการจะเป็นรัฐบาลโดยหักหลังประชาชนทั้งที่รู้ว่าฝ่ายนั้นนะครับก็คือเป็นเผด็จการรัฐประหารแท้ๆวันนี้ทำตามสวแล้วบอกว่าไม่ได้ทำตามเหรอครับ สิ่งที่เพื่อไทยทำคืออะไรครับถ้าวันนี้บอกว่านะครับทุกพรรคการเมืองเนี่ยนะครับเขาสนับสนุนหมดครับ โดยนะครับใต้โดยภายใต้หลักวาระประเทศวาระประชาชนถ้าโดยนะครับใต้หลัก ภาวะประเทศภาวะประชาชน188เสียงเขาก็ต้องโหวตเลือกนายกตามฉันทามติของประชาชน แค่นี้คุณภูมิธรรมคิดไม่ได้หรอครับสมองนักการเมืองมีแค่นี้เหรอครับ แต่วันนี้คุณกลับมาบีบดันเอ้ยมาพูดแบบนี้พูดเหมือนให้ตัวเองดูดีวันนี้คุณก็บอกมาตรงๆว่าคุณอยากเป็นรัฐบาลคุณอยากเป็นรัฐบาลตัวสั่นคุณไม่ได้เป็นรัฐบาลมานานแล้วหิวกระหายต่อไปนี้ผมบอกเลยครับว่าประชาชนจะจ้องและจับตาการทำงานของพวกคุณถ้าคุณทุจริตคอร์รัปชันโกงกินหรือมีส่วยเมื่อไหร่ประชาชนจะออกมาแฉประชาชนออกมาจะจัดการพวกคุณแน่ไม่ต้องกลัวมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้ามีอะไรเคลื่อนไหวเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ